จากหน้าไพ่นะคะก็มีเป็น ดินนะคะพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็ น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะครบ12ราศีนี้นะคะเด่นๆก็จะมีแค่เดอะมูนราศีมีนกับ Strength ราศีสิงห์นะคะจากหน้าไพ่นะคะ เป็นคู่รักอยู่เลยนะตอนนี้ก็รักกันนะยังไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่ามาดูนะคะตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ8เหรียญนะคะยัง พัฒนาไปในความสัมพันธ์ยังมั่นคงนะคะคบกันมาน่าจะเป็นปีนะคะเกิน8เดือนขึ้นไปนะเพราะว่ามันเป็น8เหรียญนะแล้วก็เดอะมูนนะคะแต่มีความไม่ชัดเจนหรือมีความคิดถึงกันในตอนนี้อยู่ก็ได้นะคือเป็นคู่รักแต่ยังไม่ได้ลงเอยยังไม่ได้แต่งงานยังมีความคิดถึงโหยหาหรือมีความไม่ชัดเจนอยู่ในใจนะคือถึงแม้ คบกันแต่ว่าก็มีบางอย่างที่ขุ่นเคืองใจหรือมีความไม่ชัดเจนอยู่นะ3เหรียญนะเขาวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะหรือว่ามีบุคคลที่3มาเกี่ยวข้องนะตอนนี้กับเขาในเรื่องการงานการเงินก็ได้นะ8ดาบเขาอึดอัดกับไม่ได้ไปไม่ถึงนะกับคนที่เข้ามาหาเขาด้วยเรื่องการงานการเงินนะทำให้เขาต้องไปเกี่ยวข้องด้วยนะ1เหรียญนะจะมีการเรียกว่า เริ่มต้นนะต้องเริ่มความสัมพันธ์หรือเริ่มกิจการงานอะไรสักอย่างหนึ่งกับไอ้3เหรียญนี้ก็ได้นะแล้วก็1มาบวก3เป็น4เหรียญนะคะมีเรื่องของ ความ หวงพื้นที่หรือว่ายังรู้สึก กอดเก็บบางอย่างไว้นะแต่ถ้ามาลบกันคือ2เหรียญนะคะ2เหรียญเหมือนกับว่าเขายังต้องพัวพันกับเรื่องนี้อยู่นะไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะเป็นการงานการเงินก็ได้นะที่เขายังหาทางออกไม่ได้นะหรือเป็นบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาด้วยการเงินนะทำให้เขายังต้องติดอยู่ตรงนี้นะยังหาทางออกไม่ได้ต้องไปเกี่ยวข้องกับไอ้บุคคลที่3คนนี้นะแล้วก็ต้องไป เริ่ม สัมพันธ์หรือว่าเริ่มการเงินหรือเริ่มธุรกิจอะไรกับคนคนนี้ก็ได้นะคะคืออาจจะไม่ใช่ ความสัมพันธ์ความรักอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นการงานการเงินก็ได้ที่เขายังหาทางออกไม่ได้นะแต่ว่ามันต้องมาเกี่ยวข้องกันเพราะมี3เหรียญนั่นเองนะ คิงเหรียญนะเขานิ่งนะคะสายเปย์เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะเขา ก็น่าจะมองคุณเป็นเหรียญ เหลือค่าเลยนะเหรียญใหญ่เป็นอังโลเลยนะแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะมีเรื่องกังวลคิดมากเรื่องคนอยู่นะในความสัมพันธ์อยู่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันมีความไม่ชัดเจนขมุกขมัวหรือขุ่นเคืองกันอยู่แต่แม้ว่าตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ก็ตามนะแต่ว่ามันขึ้น Strength มาด้วยนะเป็นไพ่คู่แตกต่างคู่เหนื่อยอายุเชื้อชาติศาสนาต้องปรับตัวนะคะ มี9ดาบเขาน่าจะรู้สึกว่าไปกับคุณแล้วนี่เหนื่อยเหลือเกินนะคะคือมีเรื่องไม่เข้าใจมีเรื่องคิดมากอาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่ด้วยนะคะแต่ว่า9มาลบ8เหลือ1ดาบนะเดี๋ยวน่าจะเขาตัดสินใจอะไรชัดเจนได้นะคะตอนนี้ก็เขามองเหรียญเนี่ยคือมองคุณนั่นเองนะแต่ว่า รู้สึกเหมือนโดนกดขี่หรือเปล่านะไม่รู้คุณรู้สึกโดนเขากดหรือเขากดคุณนะเพราะว่า Strength คือคู่แตกต่างนั่นเองนะ Of Cup นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนนะหรือว่าคุณกับเขาอาจจะ มีคนรักเก่า หรือเป็นคนรักเก่ากันเนี่ยค่ะแล้ววนเวียนกลับมาพูดคุยกัน หรือว่า ถ้าไม่ใช่นะตอนนี้นะ คุณกับเขาไม่ใช่คนรักเก่าที่วนกลับมานะก็คือเขาหรือคุณนะคะจะมีการคิดถึงคนเก่านะคะ ซึ่งตอนนี้คนเก่าเขาหันหลังจากคุณไปแล้วนะคะแล้วก็ห่างกันไปแล้วเขาไปหาอนาคตเขาแล้วนะสามไม้นะเขาตอนนี้เขาโสดอย่างเดียวเลยนะเก้าเหรียญนะก็ไม่รู้ว่าเป็นคนรักเก่าของคุณหรือใครนะคุณก็อาจจะยังคง เฝ้าดูเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้นะทีนี้มาดูความสัมพันธ์วันนี้นะว่าคุณกับคนนี้ เป็น ยังไงนะคะ จับไพ่ออก มาได้นะ เขาบอกว่า stay optimistic นะคะ positive thinking and faith will bring romance into your life นะคะเขาบอกว่า ให้คิดบวกนะคะการคิดบวกแล้วก็จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันนะคะความจะนำความโรแมนติก romance มาในชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณนะ balance นะคะเขาบอกว่า there needs to be a healthy balance of physical, emotional and spiritual intimacy for a relationship to be sustainable นะก็คือ มีความสมดุล balance กันนะเขาบอกว่า มันจำเป็นนะคะที่ว่าจะต้อง balance ทั้ง อารมณ์นะคะความรู้สึก การแสดงออกทางกายภาพ action ต่างๆ แล้วก็จิตใจข้างในนะคะให้ในความสัมพันธ์นี้นะต้องให้มันรู้สึกเหมือนเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็มีความใกล้ชิดกันในความสัมพันธ์นะคะซึ่งมันจะยังคงอยู่ได้ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาให้และรับเท่ากัน balance นะ Third party situation other people may be interfere with this relationship and dimming its full potential นะคะ สถานการณ์มีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือมีคนอื่นที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน โดนบั่นทอนลดลงนะก็ระวังไว้นะเพราะเมื่อกี้มันถึงได้ขึ้นเป็นสามเหรียญนะแล้วนี้ก็มีคนรักเก่าด้วยก็ไม่รู้ว่านี้เป็น คนรักเก่าเขาหรือเปล่านะมาเกี่ยวข้องเรื่องการงานการเงินหรืออาจจะคนละเส้นกันเลยนะอาจจะ มีคนเข้ามาในเกี่ยวกับธุรกิจการเงินการงานเขาก็เลยต้องไปรู้จักคนนี้นะหรือถ้าไม่ใช่นี้ก็คือโดดๆมาเลยค่ะเป็นอยู่ๆคนรักเก่าโผล่มาก็ได้นะแล้วเขานึกถึงคิดถึงเท่านั้นเองนะแต่ว่า เขาก็ยังไม่ได้มี reaction อะไรกับคนเก่านะเพราะนี้สามไม้มันคือเป็นภาพการหันหลังไปแล้วนะคะ แต่แค่ว่าไพ่ให้รู้ว่าระวังบุคคลที่สามเท่านั้นเองนะ Deepening นะคุณกับเขานะมีความ ลึกซึ้งหรือผูกพันกันนะ A relationship will finally deepen in the next few months นะ You have been waiting for this นะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณในที่สุดแล้วนะจะรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกันอีก2-3เดือนข้างหน้านะ ซึ่งให้คุณรอเลยนะ Reconciliation นะการ กลับมานะคะเขาบอก someone from your past is or will be returning in your life soon นะก็คือ reconciliation นะเหมือนการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่เคยคู่คุณนะในอดีตชาติก่อนเลยอะไรอย่างนี้นะอาจจะไม่เคยเจอกันเลยนะในชาตินี้กลับ มาเจอกันนะนั่นเองคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยคู่คุณในชาติก่อนก็ได้เลยกลับมาเจอกันนะ หรืออาจจะหมายถึงคนรักเก่าก็ได้นะที่ จะวนกลับมานะ magnetic connection นะความมี connection ของความดึงดูดแบบแม่เหล็กเลยนะ There is a very strong pull and intensity that draws you to this person นะคุณรู้สึกเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดนะกับคนนี้นะรู้สึก เหมือนถูกดูดเข้ามาอยู่ในวงโคจรของเขานะมีความรู้สึก เรียกว่ากับคนนี้ค่อนข้างที่จะ intense มากเลยนะรู้สึกมัน เขาเรียกว่าไง deep deepening เหมือน deepening เลยนะก็รู้สึกมีความกดดันนิดนึงนะบางครั้งก็รู้สึก มันลึกซึ้งมันผูกพันนะมันถึงได้มีไพ่ Strength ด้วยนะความแตกต่างนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ